สวัสดีครับ วันนี้ทำแกงใต้เข้มข้นเข้มข้นกินกันครับ แกงกะทิผักบุ้งหมูสามชั้นครับ เริ่มตั้งกระทะกันเลยครับ ใส่หัวกะทิลงไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงใต้ครับ เป็นพริกแกงกะทินะครับ ลืมไม่ได้เลยครับ กะปิหวานครับ เพิ่มความเข้มข้นเข้าไปอีกครับ แล้วเราก็คนให้ทุกอย่างละลายให้เข้ากันให้หมดเลยครับ พริกแกงใต้เป็นพริกแกงใต้ของผมเองนะครับ สูตรจากจังหวัดตรังนะครับ ใครสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้นะครับ มีทั้งพริกแกงใต้และก็กะปิหวานครับ แล้วก็ทยอยหยอดหัวกะทิลงไปอีกครับ ในส่วนผสมทั้งหมดผมได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่นะ ต่อไปก็ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยครับ เราก็จะผัดหมูสามชั้นให้สุกให้หมดเลยครับ หมูสามชั้นเริ่มสุกแล้วครับ โรยใบมะกรูดฉีกลงไปครับ เพิ่มกลิ่นหอม โอ้โห สีสันเห็นไหมล่ะครับ เข้มข้นมากๆเลยนะครับ คราวนี้ก็จะตามด้วยหางกะทิลงไปเลยครับ คนให้เข้ากันอีกสักทีหนึ่งครับ สีสันสวยแล้ว เดี๋ยวคราวนี้มาปรุงรสชาติกันเลยครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ แล้วก็น้ำปลาครับ พริกแกงใต้เขามีความเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ การปรุงแต่งรสชาตินั้นเลยเล็กน้อยเท่านั้นครับ ถ้าเกิดซื้อพริกแกงใต้ที่อื่นมาก็ลองชิมดูก่อนนะครับ ไม่งั้นจะเค็มนะ แล้วก็ตามด้วยผักบุ้งลงไปเลยครับ กดๆผักบุ้งลงไปให้โดนความร้อนให้หมดเลยครับ ขึ้นไปเขาก็จะได้ไม่ดำนะครับ เห็นสีสันแล้วก็น่าจะรู้นะครับ ถึงเครื่องสุดๆเลยครับ เมนูนี้โดนข้าวสวยร้อนๆเข้าไปนะครับ หยอกน้ำปลาตามลงไปอีกนิดนึง อื้อหือ น่าจะเป็นเมนูที่ทำให้ข้าวหมดหม้อแน่นอนเลยครับ ลองทำตามกันดูนะ